หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองบ้านนา อย่ามัวไปจ้องอยู่ในจอ ดวงดาว ช่องยังเป็นตา แล้วก็ยังไปได้ดู ได้ยินไหมนะสดสดข่าวข่าวหอมหอม อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคั่ว จะสาวงามทรงอยากไปดู น้องบัว ไก่ขอความห่วงระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าใดแล้วพี่ ลุงป้าป้ามี พ่อของพี่บนหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนา ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าขาวตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเจอนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ ฝากให้น้ำกลับมานะ น้ำใจ หากหามาได้แต่อย่าให้สวย หากพี่กลับมาซื้อผ้าขาวตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อยากให้น้ำกลับมานะน้ำใจ หากหามาได้แต่อย่าให้สวยเกิน
ขออำนวยพรสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ความสมบูรณ์ผลผลและความสงบเยือกเย็นแห่งจิตใจ ความผาสุกทุกประการจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้ได้สดับรับฟังรายการเสียงธรรมจากแดนไกล อาตมาภาพพระมหาสกล ฐานวุฑโฒ วันนี้มีโอกาสมาพบปะพูดคุยกับท่านอีกครั้ง พร้อมกับนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของนางวิสาขามหาอุบาสิกา ซึ่งสำหรับผู้ที่ศึกษาประวัติศาสตร์ทางพระพุทธศาสนาก็คงจะทราบกันดี นางวิสาขามหาอุบาสิกานั้นก็เป็นธิดาของธนัญชัยเศรษฐีและก็นางสุมนาแห่งเมืองภัททิยะ แคว้นอังคะนะ ได้ย้ายตามมารดาบิดาไปอยู่ที่เมืองสาเกตนะ เพราะว่าสมัยก่อนโน้นนะ กษัตริย์อยากจะให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง ก็เชิญเศรษฐีจากอีกเมืองหนึ่งอีกแคว้นหนึ่งมาอยู่แว่นแคว้นของตน เหมือนกับปัจจุบันแหละญาติโยมทั้งหลาย เราก็พยายามที่จะชักชวนนักลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาอยู่ในเมืองไทยของเรานะ เมืองสาเกตนี่ก็อยู่ระหว่างเมืองราชคฤห์กับเมืองสาวัตถี นางวิสาขานั้นมีอายุได้ 7 ปี นางก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้ว เพราะได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า เด็กอายุ 7 ขวบนะโยม นั่นก็เพราะว่าความเป็นผู้มีบุญกุศลอันกระทำมาก่อนแล้วนะ ไม่ได้มาพึ่งเร่งความเพียรในปัจจุบัน แต่ถ้าใครจะเร่งความเพียรในปัจจุบันก็ถือได้ว่าเป็นนะคุณลักษณะพิเศษส่วนตนนะ ที่จะเร่งบรรลุธรรมความเพียรนางวิสาขาเมื่ออายุได้ 16 ปีนะ บิดามารดาก็ได้ให้แต่งงานแล้วกับบุตรชายนะ ของมิคารเศรษฐี เมื่อชื่อว่าปุณณวัตถุนะ ปุณกวัตถุนะ จึงได้ตามธรรมดาของคนสมัยนั้นก็ต้องย้ายไปอยู่ในตระกูลของสามีตามธรรมเนียมของอินเดียนะ แต่ถ้าเป็นเมืองไทยเราก็ผู้ชายก็ต้องย้ายไปอยู่บ้านภรรยาอะไรแบบนี้นะ ทั้งนี้ก่อนที่จะนะบิดาจะส่งนางวิสาขาไปยังบ้านเจ้าบ่าวนะ ธนัญชัยเศรษฐีก็ได้เรียกนางวิสาขา มาตักเตือนพร้อมกับให้โอวาท นะโอวาทนั้นก็ยังเป็นปริศนาธรรม ถูกจารึกมาจนในปัจจุบันนี้ นะ สมัยก่อนก็ นะก็กล่าวสั่งสอนกันนะเรื่องการกล่าวสั่งสอนนี้ ก็อยู่ที่บุคคลนะแล้วแต่บุคคลจะนำไปประพฤติปฏิบัติกันหรือเปล่า บางครั้งก็บอกจนปากแทบฉีกถึงรูหูก็ไม่นำไปประพฤติปฏิบัติกัน นะเป็นส่วนตนกันละโยมนะไปบังคับจิตใจกันไม่ได้แต่ว่านางวิสาขานั้น นะรู้สึกว่าจะประพฤติปฏิบัติตามคำของบิดาเพราะว่าได้นำโอวาท10ประการที่บิดาสั่งสอนนั้น ไปประพฤติปฏิบัติ โอวาทธรรม10ประการนี้นะพระเถระ มักจะนำไปสอนคู่บ่าวสาว เมื่อแต่งงานนะก็มีเนื้อหาใจความสาระที่ อยากจะนำมาให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน นะเพื่อที่จะเป็นอุทาหรณ์สอนใจปริศนาธรรม โอวาท10อย่างนั้นก็คือไฟในอย่านำออก นะ2ไฟนอกอย่านำเข้า เป็นอย่างไรไฟในอย่านำออกก็คืออย่านำความลับ หรือความไม่ดีงามภายในครอบครัว ไปเล่าให้คนภายนอกฟัง ส่วนไฟนอกอย่านำเข้าอย่างที่สองนั้นก็คืออย่านำเอาคำที่คนอื่นติฉินนินทาคนในครอบครัว มาเล่าให้ครอบครัวฟังเขาจะเกิดความ เดือดเนื้อร้อนใจเกิดวิปฏิสารสาม จงให้แก่คนที่ให้นะใครที่ยืมของให้ ใช้แล้วนำมาคืนคราวต่อไปเขามายืมอีกก็ควรให้ยืมนั่น ประการที่สี่จงอย่าให้แก่คนที่ไม่ให้ คนใดที่ยืมของไปแล้วไม่คืนภายหลังก็ไม่ควรให้ยืมอีก ประการที่ห้าจงให้แก่คนที่ให้และไม่ให้ ญาติมิตรแม้จะนำเอาสิ่งของที่เคยหยิบยืมกลับมาคืนให้ หรือไม่คืนให้ก็ตามนะครั้งหน้าก็ควรให้ยืมอีกเพราะว่าเป็น ญาติพี่น้องกันนะเดี๋ยวจะกินแหนงแข็งใจกัน วิสาสาปรมาวตีนะการคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง ไม่มีอะไรที่จะ รักใคร่สมัครสมานกลมเกลียวกันแม้ เท่าพี่น้องอีกแล้ว ประการที่หกจงนั่งให้เป็นสุขอย่านั่งในที่ซึ่งจะต้องลุกขึ้นเมื่อพ่อผัวแม่ผัวหรือสามีเดินผ่านไป นะเวลาผู้ใหญ่เดินผ่านมาเรานั่งอยู่เราก็จะต้องลุกขึ้นนะเพราะว่าคนเป็นพ่อผัวแม่ผัวนั้นเป็นใหญ่ที่สุดในบ้าน ประการที่7จงนอนให้เป็นสุขนอนเมื่อภายหลังพ่อผัว และแม่ผัวสามีเข้านอนไปแล้ว นี่คนเป็นสะใภ้ใหม่ก็ลำบาก นะประการที่8จงกินให้เป็นสุขนะกินเมื่อภายหลัง นะพ่อผัวแม่ผัวสามีนั้น ได้กินอิ่มแล้ว ประการที่9อยู่ในเรือนท่าน ก็จงบูชาไฟ ให้ความเคารพจำเกง นะพ่อผัวแม่ผัวและสามีดุจไฟ ประการที่10จงบูชาเทวดา ให้ความเคารพจำเกงพ่อผัวแม่ผัวและสามีเสมือนเทวดานะจงเอาใจใส่ดูแลท่านให้เป็นอย่างดีนะคราวนี้เมื่อนางวิสาขาเนี่ยไปอยู่ในตระกูลของสามีแล้ว สามีดันไม่เลื่อมใสนับถือพระพุทธศาสนาโยม นับถือพวกนิคน พวกนิคนเนี่ยก็เป็นพวกที่ นุ่งลมห่มฟ้าชีเปลือย <laughs> เมื่อนางวิสาขาเข้ามาอยู่ในตระกูลนี้แล้วก็ได้ชักจูงให้พ่อและแม่สามีนับถือพุทธศาสนา จะนับถือตรงๆท่านก็ไม่ไป ก็เลยจะต้องนับถือแบบกุศโลบายค่อยๆซึมเข้าไปโดยเฉพาะพ่อผัวสามีนั้น นะโอ้โห เป็นคนที่มีทิฏฐิมานะมาก นะแต่ว่าด้วยกุศโลบาย นะของนางวิสาขานั้นก็ ทำให้พ่อผัวนั้นนะเคารพนับถือนางวิสาขาเหมือนแม่เลยทีเดียว นะเช่นว่าเวลาพระมาบิณฑบาต พ่อผัว ก็ไล่พระไปนะไม่ใส่บาตรนะ วันรุ่งขึ้นมาก็ไล่ไปนะเพราะว่าไม่นับถือ พระ นะพระในสมัยก่อนโน้นเขาว่าคนหัวโล้นนี่เป็นคนเสนียดจันไร ว่าอย่างนั้นนะความเชื่อของคนอินเดีย พระมาครั้งที่สามนี่นางวิสาขา ก็บอกว่าเชิญท่านไปบิณฑบาตบ้านหลังหน้าโน้นเถิดเจ้าข้า เพราะว่าพ่อผัวของดิฉันนั้น นะกินของเก่า <laughs> พ่อผัวได้ฟังแบบนั้นก็ของขึ้น เดือด เป็นร้อยเลยทีเดียว นะเดือดเป็นร้อยเลยทีเดียว ก็เลยไล่นางวิสาขานั้นออกจากบ้าน นะนางวิสาขาก็บอกว่าเราเป็นลูกที่เป็นคนมีพ่อมีแม่ท่านจะมาไล่เราแบบนี้ไม่ได้ นะต้องเรียกผู้ใหญ่ที่เขาตั้งไว้ เป็น นะที่ปรึกษาทั้ง8มารับรู้ไต่สวน นะพ่อผัวก็ตกลงยินยอมตามนั้น ให้คนไปตามพราหมณ์ทั้ง8มานะพราหมณ์ทั้ง8มาก็ สอบสวนนางวิสาขาว่าเหตุอะไรจึงไปกล่าวกับพ่อผัวเช่นนั้นว่ากินของเก่า นางวิสาขาก็บอกว่าพ่อผัวนั้นไม่ทำบุญเพิ่ม กินแต่บุญเก่านับวันก็จะหมดลงหมดลงนะพร้อม ทั้งแสดงธรรมให้ฟังนะ พ่อผัวได้ฟังดังนั้นก็คนเคยมีบุญกุศลที่เคยกระทำมาแล้วญาติโยมทั้งหลายนะได้เห็นคนชี้ทางสว่างให้ชีวิตดังนั้น นะก็เกิดความศรัทธา เรื่อมใส นะนางวิสาขาจึงได้ชื่อว่ามิคารมาตานะแปลว่ามารดาของ มิคารเศรษฐีนะนางวิสาขานี่ นะเป็นพุทธสาวิกานะมั่นคงในพระรัตนตรัยมาก ไปวัดฟังธรรมทุกวันไม่ได้ขาด หลังจากฟังธรรมแล้ว มาก็จะเดินตรวจรอบวัดเพื่อซักถามว่าภิกษุรูปใดมีความประสงค์สิ่งใดจะได้ ช่วยจัดหามาถวาย ก็คือเป็นผู้ที่ไม่เคย มีมือเปล่าไปวัดนั่น นางวิสาขานั้นมีอายุ120 ปี นะเกิดมาพร้อมกับความงาม5อย่างนะงามอะไรบ้างผมงาม ฟันงามกระดูกงาม วัยงามนะสวดทรงงดงาม ในคัมภีร์ธรรมปฐกถาธรรมบทนั้นกล่าวไว้ว่า เวลาที่นางวิสาขาไป วัดเดินไปกับหลานนั้น หลานเหลนนี่คนดูไม่ออกว่าคนไหนนางวิสาขา คนไหนเป็นหลาน จนนางวิสาขา ลุกขึ้นหลังจากนั่งลงฟังเทศน์แหละลุกขึ้นแหละถึงจะรู้ว่าคนไหนเป็นนางวิสาขา เพราะว่าคนแก่เวลาจะลุกขึ้นนั้นทำยังไงโยมก็ต้องเอามือ ดัน ตัวเองขึ้นก่อนดันก้นขึ้นก่อนนั่นแหละถึงจะรู้ว่านางวิสาขา วันหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลพระราชา นะพระราชาในสมัยก่อนก็ชอบทดสอบทดลองเหมือนกัน ได้ยินเสียงข่าวเล่ารือเล่าอ้างว่า นางวิสาขานี่มีพลังเรี่ยวแรงยิ่งกว่าช้างห้าเชือก ก็เลยอยากจะทดสอบว่าเป็นจริงหรือเปล่า ก็เลยรับสั่งให้ปล่อยช้าง นาราคิรีตัวที่กำลังตกมัน ช้างกำลังตกมันวิ่งเปรตเข้าไป นางวิสาขาคิดอยู่ในใจว่าเราจะเอานิ้วไหนจับช้างดี ถ้าเอานิ้วโป้นิ้วกลางช้างก็จะตาย แต่ถ้าเอานิ้วกลางช้างก็จะทุพพลภาพพิการ เราเพียงแต่จะเอานิ้วก้อยสะกิดลงไปแค่นั้นแหละ ช้างจะได้หยุดนานแล้วก็หมอบลงนี่ ผลพลานิสงส์นี้เกิดจากการถวายทานแก่พระคุณเจ้า แก่พระพุทธเจ้าแม้นว่าพระพุทธเจ้า พระสงฆ์องค์เจ้าจะบอกว่านาพอแล้วโยมพอแล้วโยมนะนางก็ยังเอาข้าวเอาภัตตาหารใส่ในบาตรพร้อมก็บอกว่าไอ้โน่นอร่อยนี่อร่อย <laughs> อันนี้แหละนางวิสาขาญาติโยมทั้งหลาย หลังจากที่อนาถบิณฑิกะเศรษฐี สร้างวัดเชตวันถวายพุทธเจ้าแล้วเศรษฐีในสมัยก่อนนั้น มักจะนิยมสร้างวัดแข่งกันนะนางวิสาขาก็ได้สร้างวัดบุพาราม ด้วยเงินจำนวน27 โกฏิซื้อที่ดิน9 โกฏิสร้างวัด9 โกฏิและบริจาคทานเนื่องด้วยวัดอีก9 โกฏิ นะปัจจุบันนี้วัดบุพารามประเทศอินเดียนั้นเหลือแต่ ซากฐานอิฐนะ มีพระฮินดูไปอยู่ก็ไม่รู้ว่าพระแท้ในพุทธศาสนาหรือเปล่าไม่รู้ว่ารู้เรื่องพุทธศาสนาหรือเปล่าใดๆในโลกมันล้วนอนิจจังญาติโยมทั้งหลาย มีสูงสุดแล้วก็ต่ำสุดนะปัจจุบันนี้ความเจริญรุ่งเรืองในอินเดียมันถูกทำลายลง เนื่องจากการเข้ามารุกรานของคนต่างชาติต่างศาสนา ก็คืออิสลามนะเขามีการปล้นฆ่าทำลายเผาวัดในศาสนาทิ้ง ศาสนาพุทธก็เลยสูญหายไปจากอินเดียชมพูทวีปในสมัยนั้น นะนางวิสาขาได้สร้างวัดบุพาราม ปัจจุบันนี้วัดบุพารามกำลังจะได้รับการบูรณะขึ้นจากพระธรรมทูตไทยในประเทศอินเดีย นะเศรษฐีในสมัยก่อนโน้น สร้างวัดแข่งกันเขายึดถือว่าอยู่แค่ตนเองอยู่แค่สิ้นลมอยู่เพื่อสังคมอยู่ชั่วนิจนิรันดร์ ผ่านมาแล้ว 2,500 กว่าปีก็ยังมีคนยกย่องสรรเสริญ ประพฤติตามแต่เศรษฐีในสมัยนี้ แข่งกันสร้างธุรกิจหลายหมื่นหลายพันล้านในชีวิตมีแต่งานงานงาน นะร่ำรวยเป็นเศรษฐีอันดับ ติดอันดับท็อป 10 ของโลกอันดับ100ของโลกก็ ยังไม่หยุดนะที่จะแสวงหาผลประโยชน์จากกำไร นะบางครั้งก็หากำไรจากชีวิตของเพื่อนมนุษย์หากำไรจากความเป็นความตายหากำไรจากความมึนเมา นั่นอย่างเรื่องในประเทศไทยที่เขากำลังพูดคุยกันวัคซีน นะยี่ห้ออะไร นะที่เศรษฐีไปมีหุ้นส่วนอยู่ในนั้น นะ 15% นะการบริหารจัดการให้คนในชาติได้รับวัคซีนก็มุ่งที่จะไปซื้อวัคซีนของบริษัทนี้ เอามาแจกให้ญาติโยมวัคซีนที่ชื่อว่าอะไรซีโนแวคหรือไงซีโนฟาร์มอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เขารับรองหรือเปล่าก็ไม่รู้ยังไม่รับรองก็ไปซื้อมาแล้วนะแล้วก็ประกาศว่าเขาก็ยังไม่รับรองก็ได้ไปซื้อมาแล้ว ไปหากินกับความเป็นความตายของเพื่อนมนุษย์ญาติโยมทั้งหลายทางพุทธศาสนาเรียกว่า ห้ามประกอบการงานที่ผิดศีลธรรมนะมีอะไรบ้างค้าขายชีวิตมนุษย์ค้าขายเครื่องมือเครื่องประหัตประหารค้าขายน้ำดื่มน้ำเมา นะค้าขายสัตว์นั่นแหละญาติโยมทั้งหลาย นางวิสาขาได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นเลิศเป็นเอตทัคคะคือเป็นพุทธสาวิกา ผู้เลิศกว่าผู้อื่นในด้านการถวายทาน มีอายุยืนนานถึง120 ปี มีบุตรชาย10 คนมีบุตรสาว10 คน เป็นพุทธสาวิกานะที่อุปถัมภ์ค้ำจุนบำรุงพระพุทธศาสนาที่สำคัญและรู้จักกันดีในหมู่พุทธศาสนิกชนคู่กับอนาถบิณฑิกเศรษฐี นะคนดีที่อยู่หน้าเดินตามรอยคนดีที่อยู่หน้าคนดีเขาเดินไปอย่างไรนะปัจจุบันเขาสร้าง ตำนานไว้ตำนานเหล่านั้นก็ ยังมีอยู่ประเพณีการถวายผ้าอาบน้ำฝนนั้นก็เกิดจาก นางวิสาขานั่นแหละ เป็นคนริเริ่มนะ เราก็ได้ประพฤติปฏิบัติดำรงกันต่อมาจนถึงกาลปัจจุบันนั่นญาติโยมทั้งหลาย อันนี้แหละนะที่เราได้ถือได้ว่าเป็นการเดินตามคนดีที่อยู่หน้า วันนี้รายการเสียงธรรมจากแดนไกล มีโอกาสได้นำหลักธรรมข้อคิดเตือนจิตสะกิดใจ มาให้ท่านทั้งหลาย นะได้รับชมรับฟังกันสิ่งละอันพันละน้อย ที่จะเป็นประโยชน์แก่ท่านทั้งหลาย ก็ขอให้ได้นำเอาไปประพฤติปฏิบัติ สิ่งใดที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ทิ้งไว้ อาตมาภาพก็เหมือนกับต้นไม้ มีเปลือก มีแก่น มีกระทู้ มีผล มีดอก มีใบ มีราก อันไหนเป็นแก่นมันใช้ได้ก็เอาไป อันไหนไม่เป็นแก่นสารสาระก็ทิ้งลงไว้นะ ในที่สุดในวันนี้ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยนะ ที่ศักดิ์สิทธิ์สากลทั่วทุกมุมโลกนะ จงมาปกปักรักษาให้ท่านทั้งหลาย ได้เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ ก็คืออายุขอให้มีอายุยืนตราบเท่าศตวรรษกาล วรรณะก็ขอให้มีวรรณะผ่องใส เป็นที่ต้องเนื้อเจริญใจ สุขะก็ขอให้มีกำลังกาย กำลังใจที่อาจจะต่อสู้กับการงานในชีวิตประจำวัน พละก็ขอให้มีร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าได้จนกว่าใครทุกคนทุกท่านเทอญ